Her Day วันของเธอ Her Day วันของเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Her Day เจอกันเป็นประจำแบบนี้ละค่ะ
Her Day
จันทร์ถึงศุกร์นะคะ วันนี้ก็พฤหัสบดีแล้วก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ค่ะ
เจอกันแบบนี้ละค่ะ เที่ยงครึ่งทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ นะคะ
รวมไปถึงทักทายคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางไลฟ์นะคะ Facebook ของ เก้า MCOT ด้วย ก็ทักทายกันเข้ามาได้ผ่านทางผ่านด้านคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ
ใช่เลย
วันนี้เรามีเรื่องราวรอบโลกแล้วก็ในประเทศไทยที่น่าสนใจมาอัปเดตกันด้วยค่ะ
ใช่แล้วอ่ะช่วงนี้คุณผู้ชมหลายๆคนก็ออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วนะคะ
อืม
แล้วอากาศก็เป็นใจ บางพื้นที่ก็เริ่มมีแบบอากาศเย็นๆมาแล้วบ้างนะ
ค่ะ สัมผัสได้แล้ว
ใช่ค่ะ ก็บางคนค่ะ โดยเฉพาะคู่รักทั้งหลายก็เริ่ม plan ทริปทริปกันละว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดี
ค่ะ ไปสัมผัสความหนาวแล้วแบบโอปป้า
เอาปะ
ไทยแลนด์หนาวมากเลย อยากเอามือซุกเสื้อโค้ทหน่อยอย่างงี้
<laughs> เอ อขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณ
ได้ไหม
บ้านเราคงไม่น่าจะใส่เสื้อโค้ทได้นะ
อากาศ แต่เราจินตนาการได้ค่ะ <laughs>
อ่าโอเค จินตนาการสำคัญเสมอค่ะ เอางี้คุณค่ะ เราไปที่ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่คู่รักเขาทำกิจกรรมการท่องเที่ยวกัน แต่ว่าน่าหวาดเสียว
ค่ะ อุ๊ย ทำไมอะ
โอ้เป็นเรื่องระทึกของคู่รักชาวอินเดียนะคะ บอกเลยนะคะว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็ต้อง safety ไว้ก่อนนี่ค่ะ เขาไปเล่น
เออ
parasailing นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเครื่องเล่นแบบนี้ตามชายหาดล่ะคุณผู้ชมแล้วก็
ก็คือเรือจะลากเราไปใช่ไหมบ้านเราก็มี
ใช่เรือจะลากเราไปมีเหมือนกัน แล้วก็ด้วยแรงลมก็จะทำให้เราเนี่ยดันขึ้นไปสู่ท้องฟ้าแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ด้วยเครื่องของ parasailing แบบนี้ แล้วทีนี้อันนี้เขาเอ่อเรื่องราวเกิดที่อินเดียนะคะ ก็คือว่า
ค่ะอุ๊ย
ใช่เชือกขาด
อุ๊ย ตายแล้ว
คุณเชือกที่เชื่อมระหว่างชูชีพของเขาอะค่ะ แล้วก็ตัว
เรือ
เรือค่ะ แล้วก็ตัว parasailing อะคือขาดออกจากกันหมดเลย
ว้าย
อืมแล้วคู่รักคู่นี้เขาขึ้นไปเป็นคู่ไงคุณขา แล้วเขาก็ลอยลอยลอยแล้วก็ตกลงมาที่ทะเล
แล้วทำยังไงอะ อ๋อ
เออ
โอเค
แต่คุณอย่าลืมนะว่ามวลน้ำในทะเลอ่ะมันหนาแน่นอ่ะมันต้องเจ็บบ้างล่ะ
ค่ะ ใช
แต่ใดๆนะคะก็ไม่มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บเกิดขึ้น
่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องฟาดเคราะห์กันไป
อืม
เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นเรื่องอุทาหรณ์สอนใจพวกเราทุกคนนะคะว่าจะเล่นกีฬาหรือว่าจะเล่นกิจกรรมอะไรที่มัน adventure แบบนี้ก็ต้องเช็คอุปกรณ์กันให้ดีๆนิดนึง
อุ๊ย อันตรายมากเลยนะ
อืม
เพราะว่านี่คือมันเราไม่สามารถบังคับได้ มันไม่เหมือนร่มชูชีพที่เราเคยเห็นกัน
ค่ะ ใช
ต่อให้เราคิดว่าบังคับได้
่
แต่ถ้าเราไม่มีประสบการณ์น่ะ เราก็ทำไม่ได้อยู่ดีแล้วดีที่มั่นไม่ลอยออกไปไหนต่อไหนนะ
อืม ใช
หรือว่าออกไปไกลมาก
ค่ะ
นี่ยังโชคดีใช่ไหมคะที่มีคนตามเจอว่าอยู่ตรงไหนอะ
อืม ค่ะใช่แล้วแต่ทีเนี้ยนะคะก็คือว่ามีเอ่อผู้ที่ให้บริการเขาก็แจ้งมาแบบเนี้ยค่ะว่าเอ๊ะเชือกเนี่ยนะคะเอ่อก็จริงๆแล้วก่อนที่จะขึ้นไปอ่ะคลิปนี้ถ่ายโดยพี่ชาย
โอ้โฮอันตรายมากเหมือนกัน อ๋อพี่ชายของ
ของของผู้ชายนะคะพี่ชายของคู่รักคู่นี้นะคะเขาถ่ายคลิปเอาไว้
ค่ะ ก็คืออยู่บนเรือด้วย
ใช่ค่ะอยู่บนเรือแล้วก็ถ่ายคลิปนี้ไปแล้วเขาบอกว่าก่อนที่จะขึ้นเนี่ยพี่ชายก็สังเกตเห็นนะว่าเชือกอะดูเก่าแล้วก็ดูมีรอยยุ่ยๆดูเออหรือว่าอาจจะเป็นเหตุนี้หรือเปล่านะคะซึ่งทางผู้ให้บริการนะคะก็บอกมาค่ะว่าอันนี้มันเป็นอุบัติเหตุนะอาจจะเกิดจากแรงลมที่มันแบบแรงมากเกินไปนะคะแล้วก็บริษัทเนี่ยก็มีทีมงานที่ผ่านการฝึกการด้านกู้ชีพมาเป็นอย่างดีนะคะซึ่งทางคู่รักชาวอินเดียก็บอกว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ผู้ให้บริการนะคะไร้ความรับผิดชอบมากพนักงานก็ไม่สุภาพด้วยแถมยังบอกด้วยนะคะว่าทั้งคู่ก็ได้รับการช่วยเหลือนะก็ไม่มีใครเสียชีวิตนี่นาอันนี้นะคะก็เป็นเหมือนแบบการแบบเอ๊ะเวลาเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ถ้าหากว่าผู้ให้บริการมาขอโทษขอโพยหรือว่าแสดงความรับผิดชอบอะไรที่มากกว่านี้เราจะรู้สึกอุ่นใจมากกว่า
อ๋อใช้มานานแล้ว อืม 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 อุ๊ย ใช่ อืม ใช่
เนาะพอพูดแบบนี้ก็คือแบบเอาก็ไม่มีใครเป็นอะไรนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ้าวแต่ว่าเราก็ได้รับอันตรายจากการเล่นจากเครื่องของคุณไง
เสียความรู้สึกเบาๆเหมือนกัน อืมใช่ก็น่าจะแสดงความรับผิดชอบ
แต่ยังดีที่เขาใส่เสื้อชูชีพไว้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่งั้นก็ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่นะคะ
ถูกต้อง
อาก็ นี่ก็เคยอยากเล่นนะ แต่พอเห็นอย่างงี้แล้ว
อืม
ก็ ก็หวาดเสียวเหมือนกัน
หวาดเสียวเหมือนกันนะ
เพราะตอนแรกเราคิดว่ามันก็คงไม่เป็นไร
อืม
เพราะว่าเรือลากไง
ค่ะ
มันก็ยังมีเชือกต่ออยู่แต่ว่าพอเป็นอย่างงี้ปุ๊บก็
อืม
โอ้ ต้องคิดอีกทีหนึ่งแล้ว
อ่ะก็ต้องเช็คดีๆนะคะเล่นได้แหละแต่ก็ต้องเช็คอุปกรณ์ดีๆกันนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ กลับมาที่บ้านเรากันบ้างนะคะ นี่เป็นอุทาหรณ์นะสำหรับคนที่ขับรถเร็วนะคะ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยอันนี้ไม่ได้มีใครไม่ตั้งใจนี่เป็นอุบัติเหตุจริง ๆ เลย
ค่ะ
ที่ก็เกิดจากความประมาทเลินเล่อนะคะ ของผู้ใช้ถนนเนี่ยแหละค่ะ
อืม
บางทีนอนอยู่ในบ้านดีๆรถก็พุ่งเข้าหาเราแบบนี้ได้นะ
อุ๊ย พุ่งมาเลยอะ
อันนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะ ที่เก็บภาพไว้ได้ค่ะ ภาพของรถกระบะวิ่งมาด้วยความเร็วสูง ก่อนจะเหินนะคะ ข้ามสามแยก ปีนทางเท้าข้างถนน พุ่งเข้าชนร้านขายของริมถนนสายบ่อทอง หนองเสม็ดนะคะตำบลบ่อทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีทำให้รถกระบะเนี่ยแล้วก็รถจักรยานยนต์อีกสองคันที่จอดอยู่ถูกทับนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ได้รับความเสียหาย
อืม
ส่วนร้านขายของเนี่ยก็พังยับเลยค่ะข้าวของก็กระจัดกระจายไปทั่วร้านเลย ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสองนะคะ เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เข้านอนไปแล้วหลับอยู่ในบ้าน
อืม
จู่ๆก็ได้ยินเสียงดังสนั่นเลยนะคะ ก็เลยลงมาดูก็ปรากฏว่ารถกระบะพุ่งเข้ามาชนในร้าน คือจะบอกว่าอย่างนี้นะเขานอนอยู่ก็จริงแต่ห้องนอนเขากับที่ที่โดนชนอ่ะ
ค่ะ
ห่างกันแค่สามเมตรเท่านั้นนะคะ
เฮ้ยน่าตกใจมากนะอืม
พี่ฝนเราคิดดูเรานอนอยู่อะเราไม่คิดหรอกว่าตีสองจะมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
ใช่
แล้วจู่ๆก็มีเหตุการณ์นี้เข้ามาในร้านตัวเองนะคะ
ค่ะ โอ้โฮ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรอดตายอย่างหวุดหวิดก็ว่าได้นะคะตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดคุยกับทางคู่กรณีแล้วก็มีการประเมินเรื่องค่าความเสียหายแล้วเจ้าของร้านเขาก็บอกด้วยว่าฝากถึงหน่อยสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณนี้นะ
ค่ะ
ยังไงก็ขับรถกันด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าถ้าขับเร็ว หรือว่าไม่ชำนาญทางเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนทางแบบ
อืม ลักษณะถนนจะเป็นแบบนี้เหมือนสามแยกอย่างเงี้ยเนาะ
นิดนึงเราร้านเขาอยู่ตรงนั้นพอด
แล้วก็ร้านอยู่ตรงกลางพอีดีแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าหากว่ามาด้วยความเร็วหรือว่าคนที่ไม่ชินทางสักเท่าไหร่เนี่ยเอ๊ะมันอาจจะแบบ ยังไงไม่ชินูทางก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันนะคะ
ถ ก
ถ้าหากว่าเราไม่ได้ขับรถด้วยความเร็วขนาดนี้ก็อาจจะที่บังคับรถอยู่
ค่ะ
control รถได้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าตรงจุดนี้นะคะ เคยมีอุบัติเหตุแนวๆนี้เกิดขึ้นแล้วนะ
อืม ใช่ จนเขาเนี่ยนะคะ
อืม
ก็คือป้องกันแล้วด้วย โดยการเอาท่อปูนมากั้น แต่ก็ยังเกิดซ้ำอีก
ค่ะ
ดังนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยละกัน เพราะว่าเสียหายขึ้นมาทีมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะ
ใช
เราไม่ใช่คนขับรถที่โดนคนเดียว
่
เพราะว่ามันอาจจะสร้างความเสียหายให้กับคนรอบข้างหรือคนอื่นที่ไม่รู้เรื่องด้วยได้นะคะ
อืม ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ยังไงก็ตามอาจจะมีป้ายแปะหน่อยไหมว่าตรงนี้ระวังนิดนึงอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายหรืออะไรแบบนี้
เออ อาจจะด้วยเรื่องไฟด้วยเปล่าไฟอาจจะไม่พออีก
ใช่ไฟก็อาจจะแบบอ่าสลัวเกินไปหรือยังไงนะคะ
ค่ะ
นะคะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่รถนะคะ โดยเฉพาะช่วงกลางคืนก็ต้องระมัดระวังกันขึ้นหลายเท่าค่ะ
จริง
คราวนี้ยังอยู่ที่เรื่องของรถค่ะคุณขา แต่ว่าเป็นเรื่องของคนรักรถ แล้วก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักอ่ะคลิปนี้ไปดูกันบอกเลยนะคะ ว่าเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของครอบครัวนี้ค่ะ เป็นรถของคุณพ่อ แต่เห็นแบบนี้แล้วนี่เป็นฝีมือของลูกเขาอะ
น่ารัก
เออเออแต่โกรธไม่ลงจริงๆนะคะแล้วก็เป็นรถนะคะที่โอ้โหเป็นรถสปอร์ตเลยนะ
<chuckles> เออ
อืมแล้วลูกเขาก็แบบมาวาดรูปนะ มีทั้งรูปต้นไม้ดอกไม้ มีรูปครอบครัว รูปบ้านก้อนเมฆอันน่ารักน่ารักกันไป
นี่แต่ ลูกเขาก็ทำเป็นรา
อืม
ลายที่เข้ากับรถอยู่นะ
ใช่ น่ารักนะ
เออ
เออคิ้วอยู่นะ ถ้าหากว่าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่เราก็โกรธไม่ลงแหละ เพราะว่ารักลูกมากกว่ารถอยู่แล้วแน่นอนนะคะ
จริง
แล้วมองเป็นในมุมบวกก็คือว่า เออเนี่ยมันเป็นลายเดียวในโลกนะ
อาถูกต้อง
กลายเป็นรถคุณพ่อเป็น limited นะคะเออ
จินตนาการสำคัญนะคะแต่ว่าอย่างงี้มันน่าจะเช็ดออกแหละ
ใช่
เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่คงแบบว่าใช้สี เพราะเดี๋ยวนี้มันก็มีเออก็เคยเห็นเหมือนกัน
มีสีที่สามารถเช็ดออกได้
เออ แบบว่าให้ลูกใช้สีที่สามารถเช็ดออกได้
อืม
อย่าง
ใช่แล้ว
คู่ของคุณกัปตันกับคุณเอ้ เขาก็เคยลงคลิปแบบนี้เหมือนกันว่าให้ลูกอะวาดเลย
ค่ะ อา
เพราะลูกอยากวาด แต่สีอะก็คือเช็ดออกได้
ค่ะ
นะคะ ก็จะได้แบบไม่ drama กัน เพราะว่าอันนี้ก็
นี่ไง
อืม คุณพ่อคุณแม่คงเช็กมาแล้วแหละ
ใช่แล้ว จินตนาการสำคัญกว่าการเรียนรู้นี่
แต่ว่านี่
น่ารักนะ
ลายสวยอยู่นะ
เออ ถ้าหากว่า
เนี่ย
อะ ถ้าเป็นออนเป็นเจ้าของรถเนี่ย ลูกมาเขียนแบบเนี้ย
คือถ้า
ลบไหม
ถ้าสมมุติว่าไม่รู้มาก่อนแล้วลูกใช้สีอะไรอย่างสักอย่างเนี่ย ก็คง
Permanent อะไรอย่างเงี้ย
ก็ permanent ก็คงตกใจมาก เพราะว่าการที่จะไปทำสีใหม่ก็ไม่ใช่เล่น
<laughs> เออ
ๆเออ แต่ถ้าเรารู้ว่าลูกเรามีจินตนาการในการชอบวาดรูป
เออ
เราก็เตรียมไว้เลย
เตรียมสีที่สามารถล้างได้
ว่าเอาสีนี้นะลูกนะ
อืมแก้ไขไว้ป้องกันไว้ก่อนนะคะ
อย่างงี้นะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นเราเราก็จะไม่ห้ามหรอกนะก็เต็มที่
อืมใช่
แต่ว่าเราก็ป้องกันด้วยการใช้สีที่อาจจะล้างออกง่ายๆนิดหนึ่งนะคะ
ถูกต้องค่ะ ก็เป็นเรื่องน่า
อืม
รัก ๆ นะคะ มา
ค่ะ
ถึงเรื่องนี้กันบ้าง ไหน ๆ ก็พูดถึง เอ่อ หลายวงการมาแล้ว ตอนนี้ขยับมาที่วงการบันเทิงกันบ้างหน่อย
ยังไงคะคุณ
เรื่องของส้มมารีนะคะ กับคุณแจงภรรยาสุดสวยของคุณแจ๊สชวนชื่น อันนี้ไม่ได้มีเรื่อง drama อะไร แต่เป็นเรื่องน่ารัก ๆ ที่ทำเอาหลายๆคนเข้าใจผิดว่าเขาหน้าเหมือนกัน
เขาหน้าคล้ายหน้าคล้ายกันนะ เอาจริงๆพอเทียบกันแบบนี้นะก็คล้ายกันทั้งรอยยิ้มนะคะ
หน้าคล้ายกันมากใช่
แล้วก็รูปหน้า
จริง คือตอนแรกอะไม่คิดนะ
อ้อ
จนมาเห็นรูปเนี้ย ก็คล้ายกันจริงๆนะคะ
คล้าย
จนกลายเป็นว่าหลายๆคนก็สงสัยว่าทั้งคู่เป็นญาติกันหรือเปล่า ทำไมหน้าคล้ายกันขนาดนี้ สาวส้มมารีเนี่ยก็ออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวนะคะ ว่ามีคนทักว่าเป็นพี่แจง หรือว่าล้อว่าแจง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 เยอะมากเลยเยอะมากจริงๆในทุกคลิปทุกแพลตฟอร์มนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไอ จี Facebook YouTube เยอะมากนะคะ ขอบอกตรงนี้ว่าไม่ได้เป็นอะไรกับพี่แจง แค่เป็นคนที่หน้าคล้ายกันเฉยๆค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังได้โพสต์ภาพที่ถ่ายรูปคู่กับคุณแจงนะคะ มาให้แฟนคลับได้เปรียบเทียบก็คือรูปนี้แหละ
อืม
เทียบกันเลยชัดๆว่าเอ้ยเหมือนกันสุดๆเหมือนกันจริงๆ
อ๋อ
เขาบอกว่าไม่แน่ในอนาคตก็อาจจะได้แบบทำคลิป YouTube กับพี่แจงก็ได้
เป็นคอนเทนต์เลย
เป็นคอนเทนต์ไปเลยว่าหน้าเหมือนกันนะคะ
อา ฝาแฝดฝาแฝด
ไม่ได้เป็นญาติกันแค่หน้าเหมือนกันเฉยๆ
อืมแค่หน้าคล้ายกัน คุณผู้ชมว่าเหมือนไหมอะไรยังไง
ค่ะ อืม
คอมเมนต์มาบอกได้ในคอมเมนต์ของเรานะคะ
ค่ะ
ทาง เก้า MCOT แต่จริงๆแล้วทีมงานของเราคนหนึ่งนะคะ ก็มีแฝดสามเหมือนกัน
จริงเหรอ
คล้ายอ่ะ กล้องไม่จับไม่ได้คุณผู้ชมเล่านิดนึงคล้ายอยู่
ใครใครอ่ะ ใครส้มมารีเหรอ
คล้าย <laughs> เมื่อกี้เขาบอกว่าเขายกมือว่าเขาคล้ายอยู่เออ
ใครใครคะ อ๋อเขาอ๋อเขามั่นใจว่าเขาคล้าย
ไม่ อันนี้แกงทีมงานหนึ่ง
ก็คล้ายอยู่นะ
คล้ายอยู่
มีตาเหมือนกัน มีจมูก
เอ
มีปาก
อ
มีหน้าเหมือนกันคล้ายอยู่
ทรงผมได้อยู่เหมือนน้องส้มมารีอยู่
ทรงผมได้อยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฝากเขาฝากคุณโจ๊กเข้าไปเป็นคอนเทนต์คนที่สาม
ใช่ไง
เป็นแฝดสามส้มมารีคุณแจงแล้วก็คุณโจ๊กนะคะ
เออเป็นแฝดแล้วก็คุณโจ๊กนะคะทีมงานของเราฝากน้องส้มมารีไว้ด้วยนะคะอ่ะ
<laughs> ค่ะ
จะได้เป็นคอนเทนต์ใหม่ขึ้นมานะคะ ค่ะ คราวนี้เราไปที่ไต้หวันกัน
ค่ะ
จะพาไปทานอาหารไทยที่ไต้หวัน
ที่ไต้หวันเหรอ เออ
คือบอกเลยนะคะว่าอาหารไทยของเรานี่คือเลื่องลือมากในด้านของความอร่อยนะคะ นี
ว้าว
่
นี่
ว้าวไหม ถ้าไม่บอก
นี่ไม่ใช่ที่ไทยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ที่ไทยถ้า
ไต้หวันจริงๆเหรอ
มือ นี่คือแบบว่าคือไต้หวันนะคุณ
พี่ฝนอันนี้มันร้านไทยชัดๆเหมือนมากเลย
<laughs> มีทั้งแบบว่าที่ปูโต๊ะเอยนะคะ
<laughs> ใช่
แล้วก็เป็นเก้าอี้
เก้าอี้ยังใช่เลยอ่ะ
นี่มีแคบหมูแบบว่าแขวนๆแบบนี้ อันนี้นะคะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ที่ไต้หวันนะคะ ก็คือเจ้าของร้านนี่เขาเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มาจากเชียงใหม่ค่ะ ไปเปิดร้านที่ไต้หวันนะคะ ก็มีหลากหลายเมนูเลยนะคะ
อืม
ในเมนูนะคะก็จะมีทั้งภาษาไทยด้วยนะแล้วก็มีภาษาจีนกำกับเอาไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีหลากหลายเมนูที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะและ
มีกระติกน้ำ โอ๊ยตายแล้ว
ใช่แล้วแล้วให้กับแบบว่าตักน้ำเองไงเออ
เป็นขันตักน้ำไปด้วย
ฟีลลิ่งเหมือนแบบว่าก๋วยเตี๋ยวข้างทางบ้านเราสตรีทฟู้ดจริงๆอ่ะที่แบบไปตักน้ำกันเองได้
เออใช่
แล้วเนี่ยดูสิแก้วเกอร์อะไรทุกอย่างสิ่งนะคะเหมือนเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอาหารจานเด็ดของเขาก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ แนวก๋วยเตี๋ยวเรือมีแคบหมูให้
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยอ่ะเมนูนะคะ ก็จะมีแบบว่าเป็นไบลิงกัว
โอ
เออ <laughs> ภาษาไทยแล้วภาษาจีนด้วยนะคะ
้ ไทยแล้วก็จีน
นี่ค่ะโอ้โห
คือก็เป็นแบบว่าสไตล์แบบรถเข็นที่เราเห็นนั่นแหละ
ใช
แต่ว่าเอาไปตั้งในร้านทั้ง
่ ถูกต้อง
เก้าองเก้าอี้แล้วเห็นบอกว่าจริงๆเขามีการตกแต่งร้านด้วยการใช้สายไฟด้วย
ใช่ค่ะ จะเป็นสายไฟสื่อสารนะเหมือนบ้านเราที่แบบว่าเอ่อระยงระยาง
ค่ะ
น่าค่ะ เขาก็เอาไปตกแต่งที่ร้านนะคะ
เออเป็นเสาไฟที่มีสายไฟ นี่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 
ใช่นี่ไง เสาไฟที่มีสายไฟสายสื่อสารต่างๆที่พันกันยุ่งเหยิงอย่างเงี้ยค่ะเอาไปตกแต่งที่ร้านนะคะ
ก็ เหมือนอยู่นะ เหมือนอยู่
แล้วก็ มีไอ้พวงเครื่องปรุงอะ
อ่าอ่าอ่า
อะก็มีเหมือนกันนะคะ
ค่ะนี่
นี่แล้วก็ตกแต่งบ้าน เขาเรียกว่าร้านนะคะ ด้วยแบบโปสเตอร์ต่าง ๆ นะคะ น้ำอัดลมยี่ห้อต่าง ๆ อะไรแบบเนี้ยเหมือนเลย
อาจจะไม่ใช่ outdoor แต่ว่าก็บรรยากาศได้เหมือนนั่งกิน outdoor
อืม ได้อยู่ ได้เลยนะ
นะ
ถ้า ถ้าไม่บอกนะว่านี่ที่ไต้หวันก็นึกว่าเป็นร้านที่ไทย
จริง
อืม
นี่ก็ดูเผินๆก็นึกว่านี่ไทยหรือเปล่านี่เมืองไทยแน่ๆเลยนะคะก็เป็นอาหารไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
อืม ใช่แล้วค่ะอร่อยทุกเมนูค่ะอือฮึ
มีอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยจริงๆนะคะ พูดถึงเรื่องกินขึ้นมาแล้วเนี่ยเราไปอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างดีกว่านะคะเนี่ยก็กินจุจนถูกขังไว้ในกรงเลยไม่รู้ว่าจะสงสารหรือจะรู้สึกยังไงดีกับชะตากรรมของน้องกระรอกตัวนี้นะคะคือนางแอบเข้าไปกินตายแล้วนางูแอบเข้าไปกินผลไม้ในกรงนกแล้วก็พอลอดตัวเข้าไปในช่องว่างแคบๆกิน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 จนอิ่มแล้วเราก็ถึงได้รู้ว่าอ้าวงานเข้าเลยค่ะทีนี้ล่ะ
ค่ะ โอ้เอ็นด อ้อ ออกไม่ได
ออกไม่ได้
้
ติดอย่างนี้แล้วอ้วนมากไม่รู้ว่าอ้วนตั้งแต่ก่อนเข้าไปหรือกินจนอ้วนเหมือนกัน
โถลูก คือ
อ้วนมากเลยแล้วก็คือน้องบอกว่าติดมนุษย์มนุษย์ช่วยฉันหน่อย
ช่วยด้วย
มนุษย์ฉันอิ่มแล้วฉันอยากออกอยากได้อิสระฉันไม่คิดว่ากรงมันจะเล็กขนาดนี้นี่ไง
เออ นี่ไง เข้า เข้าได้ แต่พอกินอิ่มแล้วออกไม่ได้
นี่ตัวใหญ่ครับกรงนะนี่ตัวเนี่ยก็กลายเป็นว่ากลายเป็นมนุษย์เนี่ยแหละนะคะต้องงานเข้าช่วยกันเรียกคนมาช่วยกันนะคะตัดกรงนกนะแต่นกแต่ว่าไม่มีนกในกรงนะน้องไม่ได้ไปกินนกนะน้องไปกินอาหารนกในกรง
นะคะ เออ ก็ช่วยกัน ค่ะ ไม่มีนกอยู่ในกรง <chuckles> น้องไปกินอาหารนกในกรงอืมโอ้เอ็นดู
เออตัดออกมาแล้วก็ปล่อยน้องไปเป็นอิสระนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวของน้องกระรอกตัวหนึ่งที่ก็อ้วนฉุก
น่ารักนะแต่ว่า
กินเพลิน
น้องก็คง น้องนิ่งอะ
น้อง
น้องนิ่ง
น้อง
คือน้องตกใจ หรือว่าน้องอิ่ม หรือยังไง
น้องน้องเซ็งน้องดูเซ็งน้องดูเออตายแล้วมนุษย์
อืม <chuckles> ตายแล้ว จะออกยังไงดีเนาะ
มนุษย์ฉันพลาดไปแล้วฉันอิ่มมาช่วยฉันด้วยนะคะก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นนะที่
เออ เออ ค่ะ อะ
นะคะอันนี้ก็
ก็เป็นข่าวคราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะแต่ยังมีเรื่องราวดี
ค่ะ ค่ะ
ๆ จากน้องออนมาฝากคุณผู้ชมกันอีก
ถูกต้องแล้วนะคะก่อนที่จะพักเบรกกันนะคะอ๋อแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะจะพาไปเช็คอินฟินเวอร์กันเหมือนกันปกติถ้าเราพูดถึงข้าวสารเราจะนึกถึงช่วงกลางคืนที่นักท่องเที่ยวเยอะๆแต่ว่าจะบอกว่าจริงๆข้าวสารตอนกลางวัน
อืม ค่ะ ใช่ อืม
ก็มีเสน่ห์ไม่แพ้กันถ้าไม่เชื่อไปดูกันได้เลยค่ะเช็คอินฟินเวอร์วันนี้นะคะออนจะพาทุกคนค่ะไปอีกหนึ่งย่านสุดฮิตนะคะถนนข้าวสารที่เป็นจุดศูนย์รวมนะคะของชาวไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวค่ะหลายๆคนน่าจะคุ้นชินกับภาพถนนข้าวสารในยามกลางคืนใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้นะคะออนจะพาไปดูเสน่ห์ของถนนข้าวสารในตอนกลางวันกันบ้างค่ะว่าน่าสนใจและมีอะไรที่น่าท่องเที่ยวกันบ้างนะคะถ้าพร้อมแล้วตามออนมาเลยค่ะ ไปเลยค่ะพี่ ถึงถนนข้าวสารแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเที่ยวให้ปลอดภัยในยุคนี้นะคะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยกันตลอดเวลา แล้วก็พกสเปรย์แอลกอฮอล์กันด้วยค่ะ ถนนข้าวสารเป็นถนนสายเก่าแก่ที่เชื่อมระหว่างถนนตะนาว และถนนจักรพงษ์ในย่านบางลำพู เป็นแหล่งที่พักอาศัยชั่วคราวราคาประหยัดยอดนิยม หรือที่เรียกกันว่าเกสต์เฮาส์เนี่ยแหละค่ะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็นักเดินทางเนี่ยก็มักจะใช้ตรงนี้เป็นจุดนัดพบด้วยค่ะ เดิมทีบริเวณนี้เป็นย่านการค้าขายข้าวสารที่เจริญรุ่งเรืองมากในสมัยรัชกาลที่ หก นอกจากเรื่องการท่องเที่ยวและการค้าขายแล้ว ถนนข้าวสารยังโด่งดังในเรื่องของประเพณีสงกรานต์ ประเพณีสงกรานต์ของที่นี่เนี่ยเริ่มเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่ะ พอถึงช่วงสงกรานต์ทีไรนะคะ ถนนแห่งนี้เนี่ยก็จะคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเลยล่ะค่ะ ปัจจุบันเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ถนนข้าวสารเนี่ยเลยถูกปรับนะคะ ให้กลายเป็นถนนสายบันเทิง ที่ไม่ได้มีเพียงแค่ผับบาร์ยามค่ำคืนเท่านั้น เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยถนนข้าวสารจะถูกตกแต่งนะคะ ให้เป็นท่องเที่ยวสตรีทอาร์ต อีกจุดปักหมุดท่องเที่ยวที่จะชวนให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเดินถ่ายภาพ แล้วก็รับประทานอาหารสตรีทฟู้ดหรือว่าร้านอาหารเด็ดๆในย่านนี้ค่ะ อีกหนึ่งเสน่ห์ของข้าวสารนะคะ ที่ทุกคนจำภาพกันได้เนี่ยคือจริงๆจะมีร้านถักผมแบบนี้เนี่ยเรียงรายอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ ดังนั้นนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมักจะมาถักผมที่ถนนข้าวสารเนี่ยแหละค่ะ คุณผู้ชมรู้หรือไม่คะว่าเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของถนนข้าวสารที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้หลั่งไหลมาในย่านแห่งนี้เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นสตรีทฟู้ดเสน่ห์ของอาหารไทยบนรถเข็นที่ทั้งหน้าตาแล้วก็รสชาติของอาหารเนี่ยบอกเลยว่าเด็ดสุดๆค่ะ มาเดินเล่นถนนข้าวสารแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยว บริเวณโดยรอบของถนนข้าวสารยังเป็นที่ตั้งของวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ที่โดดเด่นในเรื่องสถาปัตยกรรมค่ะ ผสมผสานระหว่างไทยจีน และภายในพระอุโบสถนะคะ ก็เป็นที่ประดิษฐาน พระบรมราชสรีรางคารของในหลวงรัชกาลที่เก้า และที่อยู่ไม่ไกลบริเวณสี่แยกคอกวัว ก็เป็นที่ตั้งของหอสมุดเมืองกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถไปเที่ยวย่านใกล้เคียงได้ ซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันของทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นย่านเก่าแก่อย่างบางลำพู และถนนพระอาทิตย์ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่โดนใจนักท่องเที่ยวเช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเช็คอิน ฟินเวอร์วันนี้นะคะออนพามาอยู่ที่ถนนที่มีเสน่ห์ในยามกลางคืนทุกคนรู้จักกันดีกับถนนข้าวสารแต่ว่าออนพามาเที่ยวในอีกหนึ่งมุมมองค่ะอีกหนึ่งเสน่ห์ที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันนะในช่วงกลางวันนะคะซึ่งก็มีเสน่ห์แล้วก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยสามารถมาลองเดินเล่นได้นะใครอยากจะแบบมาสงบสงบหน่อยมาช่วงแบบเย็นๆแล้วก็จะได้ช่วงค่ำๆนะคะเสน่ห์แบบยามค่ำคืนกันด้วยสำหรับครั้งนี้นะคะต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะที่ชวนออนมาเดินเล่นที่ถนนข้าวสารส่วนครั้งหน้าเช็คอิน ฟินเวอร์เราจะไปที่ไหนรอติดตามกันให้ดีวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ
Her Day วันของเธอ